กุ้งเหรอ
สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้น้องก็ <laughs> กินไปแล้วครึ่งทางนะครับ พอดีลืมกดชัตเตอร์ให้น้องเขา ผมก็ลืมไปมัวแต่ดูนู่นดูนี่อยู่ มาดูกันต่อครับ
พอดีเราไปหยิบน้ำ
พอดี ครึ่งขาดแล้วอ่ะ เที่ยวไปไหนวะ เอาเลย
สวัสดีครับผมเทพเถียงฮ่างครับวันนี้เราจะมากินนี่เลย ซื้อมาเพื่ออยากกินนะครับ นี่ ไส้อ่อนกับ กุ้งเปลือกอ่อนแล้วก็ปลาหมึก
เทพครับ
ตัวใหญ่มากแต่เมื่อกี้กินไปแล้ว
เทพ
เรามาเริ่มกัน ปลาหมึกกันดีกว่า
พี่ครับ
นี่
พี่
ครับ
เขาฉันขอ
ไม่ต้องหั่น
ไม่ต้องมาอะไรวะ
นี่ทั้งตัว
เราเล่นเกมผีด้วยนะครับ
เลยดีกว่า
พี่เทพกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นเกมผีนะครับ พี่เอ้ย เฮ้ยดูพี่เทพกิน ผมดูพี่เทพกินนะ เพื่อนทุกคนครับผมดูพี่เทพกินนะครับ เทพ นะครับ
อืม อืม
นี้เราจะเจอผี
อืม
โอ้โห แม่ทางโคตรจะ พี่ติดตามด้วยทำไม
ผมเคี้ยวแป๊บเดียวครับ
เยอะแป๊บเดียวก็เหมือนเดิมนะคะพี่เทพ
อืม
ผมได้ผีเสื้อแล้ว
ปลาหมึกรสชาติเป็นยังไงเทพ
ปลาหมึกเหรอ
อืม
แค่
รสชาติ
หนูได้กุญแจหนูได้ผี
ปลาหมึก
ห้าหมึกเหรอ
กินคนเดียวเลยนะตัวนึงอ่ะ
อืม
ท่านผู้ชมเมื่อกี้กินไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าลืมกดชัตเตอร์
อืม
ผมถึงเบะปากนะ
อืม
เก่ง
ก็เลยต้องถ่ายใหม่ ข้าวก็ต้องกินใช่ไหม
อืม
สอนไปไหนมาครับ ไปขี่มาเหรอ
เมื่อกี้พ่อลืมกดชัตเตอร์ กินจะอิ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
อุ้ย บ้าเลยวะ ไม่เจอจำสิแก
อีก1 นาทีครับ อีก1 นาที
อืม
แต้มมาแล้วแต้มมาแล้ว แต้มกินกุ้งไหมแต้มเอาโอเคกินกุ้งแล้วกัน กินหัวไปเลย นะเอาทั้งตัวเลยเหรอเอา
จู่ๆกระเพาะก็ขยาย
โอเค เอาละปิดคลิปให้หน่อย
โอเค แล้ววันนี้ กินได้แค่นี้แหละ เพราะว่าอิ่ม แล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย คนที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดอีก นั่นแหละ แล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ